และ Golden Jackal ตัวสุดท้ายนะครับ เราจะกลับไปในดินแดนแห่งประวัติศาสตร์และอารยธรรมโบราณ เพื่อพบกับสัตว์สปีชีส์ที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคเลแวนต์ นั่นคือหมาจิ้งจอกซีเรียหรือ Syrian Jackal ชื่อวิทยาศาสตร์ Canis aureus syriacus syriacus เนี่ยก็บ่งบอกถึงถิ่นอาศัยหลักในภูมิภาคซีเรียและโดยรอบ Syrian Jackal เนี่ยพวกมันมีขนาดค่อนข้างเล็ก รูปร่างเพรียวบางและคล่องแคล่ว เหมาะกับการเคลื่อนที่ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย สีขนเนี่ยออกไปทางเหลืองทองซีดหรือสีทราย ช่วยการพรางตัวได้ดีเยี่ยมในพื้นที่กึ่งแห้งแล้งของภูมิภาค มักจะถูกอธิบายว่ามีขนาดและสีขนคล้ายกับ Persian Jackal แต่มีการกระจายพันธุ์ที่เน้นในภูมิภาคเลแวนต์ บ้านของพวกมันเนี่ยคือภูมิภาคเลแวนต์ซึ่งเป็นดินแดนชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออก ครอบคลุมพื้นที่ประเทศซีเรีย เลบานอน อิสราเอล ปาเลสไตน์ และจอร์แดน พวกมันปรับตัวได้ดีในทุ่งหญ้าแห้ง ป่าโปร่ง ป่าละเมาะ พื้นที่เกษตรกรรม หรือแม้กระทั่งใกล้เขตชุมชน พวกมันกินทุกอย่างตั้งแต่สัตว์ขนาดเล็ก สัตว์ฟันแทะ นก สัตว์เลื้อยคลาน แมลงผลไม้ เช่นองุ่น อินทผลัม ไปจนถึงซากสัตว์ และเศษอาหารจากมนุษย์ และก็เหมือน Golden Jackal ทั่วไป คืออยู่เป็นคู่ไปตลอดชีวิต สถานะโดยรวมก็ Least Concern นะครับ